ดวงอาทิตย์ของเราเป็นดาวฤกษ์ที่มีอายุประมาณ 4.6 พันล้านปีและปัจจุบันยังคงอยู่ในช่วงชีวิตที่เรียกว่าช่วงชีวิตหลัก โดยดวงอาทิตย์เผาผลาญไฮโดรเจนในแกนกลางผ่านกระบวนการนิวเคลียร์ฟิวชันส่งผลให้เกิดพลังงานมหาศาลที่ปล่อยออกมาในรูปของแสงและความร้อนที่ช่วยหล่อเลี้ยงระบบสุริยะ ในอนาคตอีก 5,000 ล้านปีข้างหน้าเมื่อดวงอาทิตย์เผาผลาญเชื้อเพลิงจนหมด มันจะเข้าสู่ระยะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ส่งผลต่อระบบสุริยะทั้งหมดรวมถึงโลกที่เราอาศัยอยู่ด้วย เราจะพาคุณไปสำรวจการเปลี่ยนแปลงนี้ในแต่ละระยะตั้งแต่การเป็นดาวยักษ์แดงการเกิดเนบิวลาและจุดจบที่เงียบงันของดวงอาทิตย์ในรูปแบบของดาวดำ ดวงอาทิตย์ในช่วงชีวิตหลักเป็นช่วงชีวิตที่ยาวนานที่สุดของดาวฤกษ์โดยกินเวลาเกือบ 90% ของอายุขัยทั้งหมด ในแกนกลางของดวงอาทิตย์กระบวนการนิวเคลียร์ฟิวชันหลอมรวมอะตอมไฮโดรเจนให้กลายเป็นฮีเลียม โดยมีการปลดปล่อยพลังงานจำนวนมหาศาลกระบวนการนี้ทำให้ดวงอาทิตย์สามารถส่องแสงและปล่อยความร้อนอย่างเสถียรได้นานหลายพันล้านปี โครงสร้างของดวงอาทิตย์ ชั้นแกนกลางจุดที่เกิดปฏิกิริยาฟิวชันมีอุณหภูมิสูงถึง 15 ล้านองศาเซลเซียส ชั้นรังสีพลังงานจากแกนกลางเคลื่อนที่ออกมาช้าๆ ชั้นพาความร้อนพลังงานถูกนำขึ้นสู่พื้นผิวโดยกระแสน้ำวนของก๊าซร้อน ชั้นบรรยากาศประกอบด้วยโฟโตสเฟียร์โครโมสเฟียร์และโคโรนาซึ่งเป็นชั้นที่เรามองเห็นได้ แม้ว่าดวงอาทิตย์จะดูเหมือนสงบ แต่ในความเป็นจริงมันเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวเช่นการเกิดจุดบนดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กเข้มข้นและการระเบิดพลังงานในรูปแบบโซลาร์แฟลร์หรือ CME ที่ส่งผลกระทบต่อโลกเช่นการรบกวนระบบสื่อสารและสร้างแสงออโรรา อีก 5,000 ล้านปีข้างหน้าไฮโดรเจนในแกนกลางของดวงอาทิตย์จะหมดลงเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นแรงโน้มถ่วงจะเริ่มทำให้แกนกลางยุบตัว ขณะเดียวกันความร้อนจากแกนกลางที่ยุบตัวจะดันชั้นนอกของดวงอาทิตย์ให้ขยายตัวจนกลายเป็นดาวยักษ์แดง ดวงอาทิตย์ในระยะนี้จะมีขนาดใหญ่ขึ้นถึง 200-300 เท่าของปัจจุบัน เส้นผ่านศูนย์กลางจะกินพื้นที่ถึงวงโคจรของดาวพุธและดาวศุกร์โลกอาจถูกกลืนเข้าไปหรือไม่ก็ถูกทำลายด้วยความร้อนมหาศาลที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งให้กลายเป็นเถ้าถ่าน ผลกระทบต่อระบบสุริยะดาวเคราะห์วงในเช่นดาวพุธและดาวศุกร์จะถูกกลืนกิน โลกแม้จะรอดจากการถูกกลืนอุณหภูมิจะสูงจนมหาสมุทรเดือดเป็นไอและบรรยากาศระเหยหายไปดาวเคราะห์วงนอกเช่นดาวอังคารอาจกลายเป็นสถานที่ที่มีอุณหภูมิพอเหมาะในช่วงสั้นๆ เมื่อดวงอาทิตย์เข้าสู่ช่วงปลายของระยะดาวยักษ์แดงมันจะไม่สามารถรักษาความสมดุลระหว่างแรงโน้มถ่วง และแรงดันจากปฏิกิริยาฟิวชันได้อีกต่อไป ชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์จะถูกสลัดออกไปเป็นชั้นก๊าซที่ลอยออกสู่อวกาศ ชั้นก๊าซเหล่านี้จะก่อตัวเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์ซึ่งเป็นโครงสร้างที่สวยงามและส่องแสงสว่างในจักรวาลเนบิวลาดาวเคราะห์ไม่เกี่ยวข้องกับดาวเคราะห์จริงๆแต่เป็นชื่อที่นักดาราศาสตร์ยุคแรกตั้งขึ้นเมื่อมองผ่านกล้องโทรทัศน์ หลังจากการเกิดเนบิวลาแกนกลางของดวงอาทิตย์ที่เหลืออยู่จะกลายเป็นดาวแคระขาวซึ่งเป็นวัตถุที่มีความหนาแน่นสูงมากและมีขนาดใกล้เคียงกับโลก ดาวแคระขาวไม่มีปฏิกิริยานิวเคลียร์เกิดขึ้นอีกต่อไปแต่มันยังคงเรืองแสงจากความร้อนที่สะสมมาจากอดีต อุณหภูมิพื้นผิวอาจสูงถึง 100,000 องศาเซลเซียสในช่วงแรกและค่อยๆ ลดลงเมื่อเวลาผ่านไป ดาวแคระขาวบางดวงมีสนามแม่เหล็กที่แรงกว่าดาวเคราะห์หลายล้านเท่า สสารภายในดาวแคระขาวอยู่ในสภาวะสสารเสื่อมสภาพ ซึ่งทำให้มันสามารถรับน้ำหนักมหาศาลได้โดยไม่ยุบตัว เมื่อเวลาผ่านไปหลายพันล้าน หรือถึงล้านล้านปีดาวแคระขาวจะสูญเสียพลังงานความร้อนจนหมด และเย็นตัวลงกลายเป็นดาวดำ ซึ่งเป็นวัตถุที่มืดสนิทไม่ปล่อยแสงหรือความร้อนใดๆอีกต่อไป ดาวดำเป็นจุดจบสุดท้ายของดวงอาทิตย์ในรูปแบบที่สงบนิ่ง อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเอกภพยังมีอายุเพียง 13.8 พันล้านปี เราจึงยังไม่พบดาวดำในปัจจุบัน เพราะดาวแคระขาวยังไม่เย็นตัวจนถึงจุดนั้น วิวัฒนาการของดวงอาทิตย์ตั้งแต่การเป็น main sequence จนถึงดาวดำ เป็นตัวอย่างของชะตากรรม ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับดาวฤกษ์ที่มีมวลใกล้เคียงกับดวงอาทิตย์ กระบวนการนี้ไม่เพียงสร้างความเปลี่ยนแปลงในระบบสุริยะแต่ยังเป็นแหล่งกำเนิดขององค์ประกอบที่สำคัญ เช่นคาร์บอนและออกซิเจน ที่ทำให้ชีวิตในจักรวาลเป็นไปได้ ดวงอาทิตย์อาจดับลงในอนาคตแต่จะทิ้งมรดกไว้ในรูปแบบของเนบิวลาที่งดงาม และซากดาวที่ทรงคุณค่า นี่คือบทเรียนที่เตือนให้เราเห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างชีวิตบนโลก และปรากฏการณ์ในจักรวาล ขอบคุณที่รับชมครับ และอย่าลืมไปดูวิดีโออื่นๆ ในช่องของเราด้วย